อ๋อเอาก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมกับผมน้ำมันน้ำเทนนั่นเอง วันนี้ท่านเขาอยู่ในเกม Stardew Valley นะครับ เราก็จะทำการแต่งตัวเรียบร้อย นี่นะ ชุบชุบชุบเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาตกแต่งสีผม สีผมนะ เอาสีผม อืม <laughs> ไม่รู้อ่ะ งั้น อืม ชึบ ฮึบ เอา เอาสีผมอยู่นี่ เอากูเลือกเลยตั้งนานปะโถ เป็นคนชอบสีฟ้านะครับ <coughs> เฉียไม่เข้าเลยวะ เอาสีเขียว เออ สีเขียวยังมีแนวตัด เออ ออกเทาๆหน่อยนะเออไม่ต้องเข้มมาก เออ สีเขียวไม่ค่อยต้อง เออ เข้มๆไปเลยงั้นอะ ก็ออกดำๆ เอ๊ะ สดใส เออ สดใสแล้วกัน รอฮึบ แล้วก็กางเกง กางเกงเราสีเขียวแวววับ เราต้อง <laughs> ปรับโทนสี ปรับโทนสีให้เหมือน <laughs> โอ้ย กูเครียด อ่า ดิว ฟาร์ม บิ๊ก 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 บิ๊กดิว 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 ฟาร์มใหญ่ อืม ขี้เกียจคิดชื่อแล้วอ่ะ เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ขี้เกียจจริงๆ ไป มาแล้ว โอ้ทุตา ตา โอ้ โอ้ คุณตา อืม คุณตา มีความสุขไหมบอย มีความสุขที่อยู่กับหลานประมาณนี้ไหม หลายปีต่อมา บริษัทโจจ้าเอนเตอร์เทนเมนต์ ทุย โหโรงงานบ้านไหนวะกูจะไม่ไปสมัครเด็ดขาด ไหนเอ้ยตัวเรา ตัวเราอยู่ไหน ผมขออนุญาตใช้จอยสติ๊กนะครับผม นี่หัวเขียวนางเตี้ย ทำไมกูทำไมกูดูแปลกๆจังวะ อืมงานทำอะไรดีนะ เฮ้ยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อืมเออ ฮะ นี่มัน จดหมายที่ปู่ทิ้งไว้ให้ มันคือฟาร์ม ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง โหเห็นแล้วเนี้ยนึกถึงรถไทยรถไทยเว้ย รถเมล์ไทยแม่งเปิดเพลงนี้ทั้งทาง เปิดทียังกับบ้านแตก ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรทุย ทุย Stardew Valley นี่ไงเมือง Stardew Valley เสียงจอดรถมือเนี่ย สวัสดี นายใช่ดิวไหม ฉันชื่อ โรบิน เดอะเดอะหาอะไรไม่รู้ ฉันจะพานายไปที่ฟาร์มของนาย ดึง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  ดึงดึงดึง เพลงเพราะ โอ้ โอ้ นี่ไงคือฟาร์มใหญ่ดิวใหญ่ฟาร์มเย็ดเค Big Farm เออน่าจะตั้งชื่อ Big Big Farm ชื่อโหลใช่ไหม เอา เออ โอ้โหบ้านกู มีรอยมีรอยผุพัง เฮ้ยขโมยเออ อ้าว ไม่ใช่เหรอ ผู้ใหญ่บ้านใช่ พิวดิ้งอะไรวะอ่านว่าอะไรวะ ดึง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  ดึง ดึงดึง เฮ้ย โรบิน ยอัมมีอะไรวะ ตกใจ เฮ้ยจะต่อย เอา เครียดเครียดเลย บ๊ายบาย เอามองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง บึจมบึจมบึจมบึเอาละ มันบอกว่าอะไรวะ กูไม่อ่านเพราะกูอ่านได้เป็นบางคำ โอ้เดดเอาไม่ใช่ ช้าเฮ้ยอะไรเอ่ย <coughs> part แรกจะเริ่มแค่ part ละวัน part ละวันเออเอ้ยเล่น part ละวันดีกว่าสนุกเยอะเนาะ <laughs> นี่แน่ฮู้ นี่มัน เมล็ดถั่ว ถั่วฝักยาวทุยถั่วผักกาด หัวผักกาด ทำไมมาเสียงไม้แตกจังวะ พอปลูกหัวผักกาดเรียบร้อยโอเคครับทำเอ้ย แนะนำตัว ยี่สิบแปดเย็ดเค เรามาจัดการฟาร์มกันหน่อยดีกว่าก่อนอื่น เราต้องเบาเสียงเสียง music สักนิดนึง music video นี่แหละกำลังดี กำลังดีกำลังดี อึ๊บนี่กำลังดี อือ ภาพอาจจะกากหน่อยนะครับ เนื่องจากการ์ดจอเสีย เสียงแล้วก็เล่นได้ Stardew Valley ถือว่าเล่นได้ก็ยังดีครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊ยอึ๊ย เฮ้ยเอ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 ้ย ในอกในใจ ดูดูดู เพลงเพราะเนี่ย จะ อืมอืม อืม อืมอืม อันนี้ของก็ยังไม่ค่อยดีเลยมากแล้วค่อยไปเล่นกันเอ้ยแล้วค่อยไปเล่น หลังไมค์ ชุบชุบชุบอืมอืมนี่นะ ปลูกตรงนี้เลยแล้วกันขี้เกียจ อึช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  สักมันมีสิบห้าเมตรเอาสักหนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างละห้าแล้วกันอืมอืมอืม อืมอืมอืม เราแค่สิบรอเงินแค่สิบอะ เอ้ยอันนี้ใช้ได้ไหมมันคืออะไร เม็ดพันธุ์ละชนิด เย็ดเค ที่มันที่ drop ใส่เรียบร้อย แล้วก็รดน้ำ โอ้ยเหมือนฮาเวดบูนเลย ชึบ ชึบ ตึงตึงตึง ดึง ดึงดึงดึง เชอะเชอะ <coughs> ถางยากกันต่อ เราเข้าไปในเมืองดีกว่าเออเอ้ยเราเข้าไปในเมืองดีกว่า ไปหาของเอ้ย ไปแนะนำตัวเออใช่ใช่ใช่ปลูกนี่แล้วก็เสร็จแล้วนี่อืมเดี๋ยวแค่ไปแนะนำตัวพอถางหญ้าเสร็จก่อน อืม ชึบชึบชึบ อืม อืมอืม นี่อ่ะไอ้โอ้โหเออโอ้โหต้นไม้บ้านไหนวะไอ้สัตว์แถวบ้านกูเฉาะมาเดียวโลเฉาะเดียวล้มเลย ไหนดูซิมีอะไรบ้างอะไรอ่ะเก็บดิ ดอก ดอกแฟโฟดิว เอเนจีเฮ้ยกินได้เหรอ เฮ้ย <laughs> ไอ้แดกได้ด้วยเย็ดแค่ เอออย่าเก็บดอกไม้กลางทาง ไม่เหมือนอดอยากไงไม่รู้ <coughs> เอ่มก็ก็ไม่รู้จะไปไหนแล้ว อันนี้คืออะไร ปฏิทินหนึ่งปี Monday Tuesday Wednesday วันเอามีวันเกิดด้วยเหรอ เอ้ยเอ้ยมีวันเกิดด้วยน่าสนใจว่ะ ดึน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 นี่ใครครับครับ ครับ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  ครับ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  ครับเฮ้ย ครับ ครับ ได้ เฮ้ยกระเป๋า สองสอง จะแบงไปไหนเนี่ย เฮ้ย อืม ไหนดูสิเราแนะนำไปกี่คน ห้าคนเองโอ้โหแค่เออเออนั่นแค่สามคน อืม อืม เก็บไว้ เก็บไว้แดก <laughs> เอ้ยอย่าโอ้โห อืมอร่อยเลยสิมึง ตึง ตึงตึงตึง อืม ชาตินี้ก็เดินเยอะ เอ้ย เฮ้ย ร้านหมอหมอพรชัย ผู้ช่วย เดี๋ยวหมอสวัสดีวัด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 ดีวัดดี ให้เป็นหมอแล้วยิงเหรอ นี่ยิงยิงยิงเหรอทำลายโรงพยาบาลแม่งอ่ะ เฮ้ยปัญญาอ่อน นั่งแค่ฟัน <laughs> เฮ้ยถอนหายใจหนักมาก เขาบอกเอาของไว้ในกอง นี่ไม้จำเป็น ไม่ต้อง เออ ขายแล้วก็ได้ขายแล้ว ไม่มีประโยชน์ ไม่ เอ้ย โอ้ย เสียววาบเลยกู ยังไงขายราคาป่ะ เรามาตัดไม้กันต่อ เราต้องทำให้ฟาร์มนี้ดูดีขึ้นให้ได้ ค่อยไปเล่นหลังไมค์เอา อืม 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 โดนดิ เออ ฟึบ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  อืม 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 เสียงไม่ใช้ได้ ปอกแป๊ก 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 โอ้ย เออ เออ โดนสักที อืม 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 เอาว่า อืม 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 ต้น อืม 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 โอ้โห ต้นไม้บ้านบนไหนวะนี่เฮียตัดยากชิบหาย อืม จะเป็นแถวบ้านกูนะมึง เออ กูใช้เลื่อยไปแล้ว เออ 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 ต้นบ้านทำด้วยอะไรวะ โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ไง โอ้ย เออ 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 เรียบร้อย อ๋อ ที่ขุด นี่นะ อันนี้ก็ต้องถาง ถางเอา ถาง ถาง โอ้โห ตัวอะไรเยอะแยะวะเนี่ย รำคาญหินชิบหายเลย อืม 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 อุ้ย พลังงานจะหมด ได้เวลาเข้านอนแล้วครับ ทำให้ฉันจะไปนอนกันดีกว่า พี่โชฮึดอึด จะปะ เหี้ยทั้งกูเนี่ย ใจก่อน ใจก่อนเลย ชุบ เอ้ยเอ้ย มาเลย โอ้โห ใจ เอ้า เออ เออ ขาไปดิ เอ้ย ไม้คือทำอะไรได้ เขาบอกเกมนี้ครับของได้ เหมือน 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 นี่ไง เออ เนี่ยได้ ใช้อันนี้อะไร ที่เหยียบเหรอ มีภาษาไทยไหม แผ่นไม้ ผมลงมัดภาษาไทยนะครับ บางอย่างที่เป็นภารกิจหลักอาจจะมีภาษาไทย quest quest อีกอันหนึ่งอาจจะไม่มีก็ได้ พลังงานแล้วก็หมดแล้วด้วย ในรูปพยากรณ์อากาศ วันนี้พยากรณ์อากาศ ช่องสามร้อยแปดสิบองศา นอน นอน เออ โอเคครับผ่านวันแรกแล้ว เรามาเริ่มกันวันที่สองเฮ้ย เฮ้ยห้าสิบบาทห้าสิบสี่บาทเออ เฮ้ยสามสิบบาทเลยว่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยดีดีดีขายดี เฮ้ยขายดีว่ะ อุ้ยน่าสนใจ ที่ต้องเก็บดอกนี้มาขาย วันที่สอง โอ้โอ้เป็นลมเป็นลม เต็กตอกเต็กตอนนี้เรามีหกสิบเอ้ยจดหมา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 ยเฮ้ยฮัลโหล เออ <coughs> เอารดน้ำมาก่อนตึม ตึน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  อืมอืมอืม ดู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  ฮึบ ไปชายหาด คนที่มีชื่อวิลลี่ชวนกูไปชายหาด มันก่อนห้าโมงชายหาดอยู่ไหนวะ แผนที่ไหมเนี่ยนี่ไง นี่ปะ เออเนี่ยชายหาด ไปก่อนนี้ปะวะเออไปแล้วกัน ดูมันมีดอกที่เก็บไหม เฮ้ยอะไรอ่ะ ครับอะไรที่ มันคือต้นหอมอุ้ยสี่สิบ energy เก็บไว้ ดึนดึนดึนดูดูดู ดูดูดู สาเหตุที่ผ่านไปนานก็ไม่ใช่อะไรครับ ซื้อใหม่ แต่ก็ยังมีลงอัพคลิปอยู่คลิปหนึ่ง ครับ ก็จากที่ดูผลงานแล้วไม่พลาดมันก็ไม่สนุก แล้วเราจะมาสนุกกันดีกว่าครับ ว้าว คุณจะตะโกนทำไมเนี่ย เฮียมันเป็นดีเจ โอ้สโมวีเอวีเดย์ สโมวี เอาลุงเฮ้ยตกใจโดนลงน้ำมา โมวีเอวีเดย์เบ็ด โอ้ยได้เบ็ดมาเกี่ยวแล้วเอ้ยไม่ใช่ ปล่อยกูเออ เดี๋ยวกู เดี๋ยวฟัก เดี๋ยวฟัก ดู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  เดี๋ยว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 เมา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 เออเออนั่นนี่ ลุง ขอขอตกปลาบ้าง ขอตกปลาขอตกปลาขอ ขอตกปลา เจียวลุงเจียวลุง อึ๊บโอ้เต็มแม็ก ไม่ลุงยอมแพ้ปะล่ะโยนไกลกว่า อืม โอ้ยเขาทำเสียงทะเลเหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้ไม่ขึ้นบักหำ เฮ้ยนั่นแน่ไม่ได้แหละโอ้ราคาเอ้ยไม่ปลาปลา จับแบบนี้เอ้ยเอ้ยโอ้ยเสียวสัตว์ ปลากำลังเปียก ปลาพระอาทิตย์แม่น้ำทั่วไปอยู่ที่ขายได้กี่บาทลง ขายตัวเท่าไหร่ สามสิบบาท สามสิบบาทก็เท่าดอกไม้ โอ้กูไปหาดอกไม้กูยังไม่เปลืองแรงเท่านี้เลย ว้าเก็บปลาไว้กิน อืมแหวะ <coughs> อืม เยอะแยะมากมาย เออวันแม่วันแม่อันนี้ผมว่าผมจะถ่ายคลิปนอกสถานที่ดีกว่า ซึ่งสถานที่นั้นก็คือ Dream World แต่ผมไม่มั่นใจนะก็จะถ่ายคลิปหรือเปล่า ถ่ายพี่ผมกรีดแต๋วแตกแน่ ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่หรอกครับเอ้ย ว่าอยากลองเล่นมันกี้กัม อู้อยากเล่นมากเอออยากเล่นแต่เด็กแล้วนะเฮ้ยรถบักหำเมื่อบวก <laughs> กลับทำฟาร์มต่อ ดูเท้าเฮ้ยเปลือกหอยหอยหอยดอกมะเรีย กินได้ไหมกินได้ครับ อืมรสชาติใช้ได้ ทอนไม้ท่อนไม้ หอยหอยหอยกระป๋อง หอยหอยกาบ หอยที่กีหอยหลุดไปแล้ว เชี่ยพูดเชี่ยเลยเนี่ยพูดคิดสองแง่สองงามเหลือเกิน ดึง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  แปะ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  แปะ เปะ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 เออเออสักกูลืมหวัดดี ฮัลโหล เฮ้ยใช่ป่าวะเออ เปะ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 วิ่งข้าโดน ดึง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 ดู เอาหอยไปขาย หอยหอยนางรม กินไม่ได้ด้วย ดูกันมีไปอ่ะ ไม่มี โอ้โห นี่ก็สิบยี่สิบจะยี่สิบนาทีแล้วอ่ะ เกลียดจริงก็ไม่รู้แหละตอนนี้งงอยู่ งั้นถ่ายงานสักแป๊บนึงนะแล้วค่อยจบคลิป เป็นที่เก็บของไม่พอ ไว้เล่นลอกไม้ครับไปเอากระเป๋าก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหไอ้ต้นนี้กูยังยากเลยต้นนี้กูจะตัดได้ไหมเนี่ยอืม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 โอ้ย เขียนเหนื่อยกว่าต้นเมื่อกี้โอ้ยตายตายชีวิต เอ้ยทำที่เก็บของ ชึบเรียบร้อย นี่ก็ทิ้ง เอา เอาไว้ไหนดีวะ เอาไว้นี่นี่กันไว้นี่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 กันนะได้ไหม นะได้ไหม สีแดงไม่ได้ เอาไว้ เอานี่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 ได้ไหมเออเออ เออ เอาเบ็ดเบ็ดเก็บไป เก็บหมดเก็บหมดเอ้ยไม่ต้องเก็บไปเอาไว้นี่ให้หมดเลย ยกเว้นพวกนี้ อืม อืม อืมเมล็ดไปเก็บอืม ในกระเป๋ามัน ชึบ ยังอ่ะอุ๊บเรียบร้อย เอาละครับทุกท่านขอคุณที่รับชมนะครับกับผม Diamond Converted เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ